สวัสดีครับขากถุย Channel วันนี้นะฮะผมจะไปซื้อของมาแจกนะฮะตามสัญญาที่พูดไว้นะครับพอดีว่าที่ผมหายไปไม่ได้หายไปเพราะอะไรนะซื้อบ้าน นะครับ แล้วก็กำลังทำบ้านอยู่แล้วบ้านมันจะรกหน่อยก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะรีวิวทั้งร้านนี่ร้านอยู่ฝั่งนี้จะรีวิวให้หมดเลยแล้วก็ผมกำลังจะไปซื้อกระสอบเพื่อมาแจกคนดูนะครับคือบอกตรงเลยว่าขอโทษที่หายไปนะครับไม่ได้อยากหายไปไหนนะแต่มันจำเป็นจริงๆครับก็เราไม่ต้องรอช้าแล้วเราไปเอากระสอบกันเลยดีกว่าผมจะซื้อกระสอบมาแจกกี่ลูกก็รอดูกัน
Okay.
นะครับตามกันมาเลย นี่คือทางออกบ้านผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้เราไปเอากระสอบกันก่อนนะครับ แล้วก็ ความปลอดภัยก็ดีนะครับผม ตอนนี้นะทุกคนผมกำลังเดินทางไปเปิดไม่ได้เปิดดิไปเอากระสอบมาแจกคนดูนะฮะก็น่าจะอีกสักพักกว่าจะถึงนะครับแล้วตอนนี้อยู่ไกลกว่าเดิมนะเพราะว่าย้ายบ้านมันอยู่ที่นี่ก็ไกลกว่าเดิมพอสมควรก็มารอดูว่าผมจะซื้อได้กี่กระสอบนะฮะขอให้แบบกระสอบที่แบบผมต้องไปเปิดดูก่อนนะว่ากระสอบนี้แม่งทำแบบเอามาแจกจะคุ้มหรือจะดีต่อคนที่ได้ไปหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกทีนะครับทุกคน
Okay.
เอานะฮะ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that
ตอนนี้นะครับเราก็จะใกล้ถึงร้านเต็มที่นะครับ และปัญหาใหญ่ตอนนี้นะครับคือน้ำมันรถจะหมดนะผมลืมเติมน้ำมันตอนนี้ใกล้ถึงแล้วอยู่ลำลูกกาคลอง4แล้วนะครับ ขอให้ถึงที่ว่า ผมกำลังแบบขอร้องขอให้พอนะครับ ให้ถึงปั๊มน้ำมันด้วยเถิดนะถ้าถึงแล้วเราจะรีวิวให้ดูนะครับทุกคน
Okay.
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยนะครับที่ร้านกระสอบนะครับแล้วผมจะไปเลือกนะครับว่ามีกระสอบอะไรบ้างแต่ว่าผมจะซื้อกระสอบไปรีวิวให้ทุกคนได้ดูด้วย1ลูกถึง2ลูกนะว่าผมจะซื้อกระสอบแพงไปเลยนะครับไปรีวิวให้ดูว่าคุ้มหรือไม่คุ้มแต่ตอนนี้ผมรอน้องชายอยู่ให้น้องชายพาทัวร์แล้วก็จะไปดูกระสอบที่ว่าซื้อมาแจกคนดูด้วยนะครับว่าจะเอาแบบไหนราคาเท่าไหร่ยังไงก็รอติดตามกันเลยดูเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะรอสักครู่ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้แล้วนะฮะ2ลูกนะฮะนะครับลูกละ 4,000 นะครับ 4,000 ใช่ไหมพี่ 4,000 ผมจะซื้อไป2ลูกแจก2ลูกนะมูลค่า 8,000 นะครับก็รอดูที่บ้านแล้วกันว่าจะเอากติกายังไงอีกทีหนึ่งรอดูเลยครับทั้ง2ลูกพี่เดี๋ยวเอาขึ้นรถไปก่อนแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านผมแล้วนะฮะพร้อมของแจกมูลค่ารวมทั้งหมด 20,000 บาทครับผมนี่ลูกละ 5,000 นะเนี่ยอันนี้ 10,000 นะเนี่ยผมจ่ายตังค์ไปคนดูทำไมผมถึงกล้าแจกขนาดนี้นะครับเพราะว่าคนดูติดตามผมอุดหนุนคุยกันสิ่งที่ผมที่จะแจกก็คืออยากแจกสำหรับคนที่ว่าเข้ามาคุยเล่นกับผมในไลฟ์สดนะครับคอมเมนต์ไลฟ์สดคอมเมนต์เวลาผมโพสต์อะไรเงี้ยคุณทุกคนที่โพสต์อย่างนั้นนะครับที่เข้ามาติดตามพวกเรานะในช่องขากถุย
Okay.
Channel Plugpredator นะครับคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลพวกนี้1กระสอบสำหรับ1คน1กระสอบสำหรับ1คนผู้โชคดีมีแค่2คนและอันนี้ก็แจกอีกประมาณหลายคนอยู่ครับอันนี้ก็ประมาณได้ประมาณ20คนได้นะแจกอีก20คนได้คือผมทุ่มเลยนะมูลค่า 20,000 บาทอ่ะผมพูดแค่นี้แหละไม่ได้พูดอะไรมากมายหรอกครับแต่ว่าคนที่จะมีสิทธิ์ได้เล่นก็คือ1นะครับติดตาม เพจ Plugpredator Store เพจขากถุย Channel 2ติดตาม YouTube ช่องขากถุย Channel กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ครบทุกอย่างนะครับ3 IG นะครับอันนี้ห้ามพลาด IG Plugpredator Store 4อันสุดท้ายทุกอย่างที่คุณทำมาคุณต้องส่งหลักฐานเข้าไปในช่อง IG ขากถุย Channel ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะหลักฐานทุกอย่างที่ผมพูดไปคุณต้องทำให้ครบทุกขั้นตอนทุกอย่างแล้วคุณก็จะส่งไปให้ผมในช่องขากถุย Channel นะครับช่อง IG นะช่อง IG ขากถุย Channel ผมก็จะจดรายชื่อของทุกคน มาแล้วก็คือ
ทำเป็นหมายเลขจับฉลาก
ทำเป็นหมายเลขแจกครับเหมือนที่แอดมินพูดนะฮะก็แอดมินพูดแล้วกันก็คือใครดวงดีก็ดีไปใครจะไปรู้2ลูกนี้อาจจะได้ Heart Shape Box จริงๆผมจะซื้อลูกแค่ 3,000 นะครับ 3,000 3 ลูกแต่ว่ามันไม่มีก็เลยเอาลูก 5,000 เลยก็สำหรับคนที่แบบดวงดีแล้วกันพูดว่าดวงดีอ่ะจะได้ไปก็ทั้งหมดก็คือทำด้วยใจนะครับไม่ได้หวังผลตอบแทนก็หวังผลตอบแทนโดยการแค่ทุกคนมาคุยกับผมคอมเมนต์พูดคุยไลฟ์สดก็เข้ามาคุยกันเฮฮากันเหมือนทุกๆ
ตามพวกผม
ครั้งที่ติดตามก็เนี่ยครับสิ่งที่ผมอยากทำมาตลอดและผมทำสำเร็จเป็นการแจกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมมูลค่า 20,000 บาทนะครับย้ำ 20,000 บาทนะฮะที่จะแจกนะครับทุ่มทุนเลยนะครับก็ทำให้ครบทุกขั้นตอน 4-5 อย่างทำให้ครบทุกขั้นตอนแล้วกันวันนี้ขากถุยขอลาไปก่อนสวัสดีครับขากถุย Channel